หลายคนไม่เคยเห็นเปิดโฉมหน้าคุณพ่อต้นแบบความหล่อของมิกค์ ทองระย้า เป็นอีกหนึ่งพระเอกชื่อดังแถวหน้าเมืองไทย อย่างมิกค์ ทองระย้า โดยเราจะเห็นว่าหนุ่มมิกนั้นโลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก หล่อเหลามากฝีมือ จนมีแฟนคลับหลงรัก ทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ วันนี้เราเลยจะพาทุกคนไปส่องต้นแบบความหล่อของหนุ่มมิก คือคุณพ่อที่วันพ่อที่ผ่านมา 5 ธันวาคม 65 หนุ่มมิกโพสต์ภาพคุณพ่อลงอินสตาแกรม @มิก_ทองระย้า พร้อมแคปชั่นระบุว่าสุขสันต์วันพ่อครับ ซึ่งเป็นภาพคุณพ่อในอดีต แม้จะเป็นภาพเก่า สีเก่าๆในยุคนั้น แต่ก็เห็นชัดเป๊ะว่าคุณพ่อของหนุ่มมิกนั้นหน้าตาดีไม่แพ้ใครเลยค่ะ และหลายคนก็มองตรงกันว่าหล่อเหมือนคุณพ่อจริงๆ